ภาพเหตุการณ์การแสดงละครเวทีล้อเลียนของนักศึกษาธรรมศาสตร์ แสดงเพื่อประณามการกลับมาของจอมพลถนอมกิตติขจร โดยเฉพาะฉากหนึ่งที่มีภาพนักศึกษาถูกแขวนคอ ซึ่งถูกกล่าวว่าดูหมิ่นสถาบัน แม้ว่าจะถูกพิสูจน์ในภายหลังว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แต่ภาพนั้นก็ยังถูกเผยแพร่ในสื่อ สิ่งพิมพ์ และสถานีวิทยุบางแห่งอย่างต่อเนื่อง จนเกิดกระแสความเกลียดชังในวงกว้าง รัฐไม่เพียงแต่ไม่ระงับความรุนแรงของมวลชนฝ่ายขวา แต่ยังคงส่งเสริมและปลุกปั่นอย่างเงียบๆ จนนำไปซึ่งการสลายการชุมนุมด้วยอาวุธสงครามในเช้าตรู่ของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ไม่หมาลูกสามบาทห้าสิบก็ได้ทั้งลูก ได้ได้ได้คนหนึ่งนะเออเดี๋ยวไม่เสียดายจริงไม่เสียดายจริง
การบุกล้อมธรรมศาสตร์ด้วยตำรวจ ทหาร และมวลชนฝ่ายขวานับพัน เกิดขึ้นด้วยการอนุมัติของผู้มีอำนาจ เสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะ นักศึกษาวิ่งหนีเอาชีวิตรอด บางคนก็ถูกยิงเสียชีวิต